ช่วงนี้มีเห็นน้องชลินนั่งเล่นของเล่นเองคนเดียวแล้วชอบอารมณ์ไม่ดีดูหงุดหงิดไม่พอใจ ถ้าหนักๆก็ถึงขั้นปาของเล่นลงพื้นเลยนะ แม่อย่างเราก็มีกลุ้มใจค่ะ ก็มีคิดคิดหาวิธีว่าจะปรึกษาใครดี พอดีกับมีเพื่อนมาแนะนำว่าให้ลองใช้แพลตฟอร์มปรึกษาหมอเด็กออนไลน์อย่างหมอคู่คิดที่แม่อย่างเราสามารถปรึกษาหมอและพยาบาลเด็กได้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นการปรึกษาผ่านการแชทและวิดีโอคอลมีผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลชั้นนำให้เลือกมากมาย
ซึ่ง
ทั้งเรื่องสุขภาพกาย อารมณ์และพัฒนาการเด็ก พอมีกดเข้าไปดูแพลตฟอร์มนี้ก็มีรายชื่อแพทย์และพยาบาลให้เราเลือกพูดคุยเยอะมากๆ สามารถนัดปรึกษาได้ทันทีหรือจะนัดล่วงหน้าก็ได้อีก และเขายังมีฟีเจอร์ดีๆ อย่างบันทึกข้อมูลลูก ไม่ว่าจะบันทึกการเจริญเติบโต บันทึกพัฒนาการต่างๆ บันทึกการรับวัคซีน และมีวิดีโอความรู้จากกุมารแพทย์และบทความที่ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกด้วยนะคะ มีว่าสะดวกดีนะ เราสามารถปรึกษาแพทย์หรือพยาบาลได้ทันที ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล ไม่เสียเวลาเดินทางด้วย ปรึกษาเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือเลือกแพ็กเกจสุดคุ้มเริ่มต้น แปดร้อยเก้าสิบ บาท ปรึกษาได้ไม่จำกัดตลอด สาม เดือนคุ้มมากๆ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจ สามารถไปดาวน์โหลดหมอคู่คิดตามข้อมูลที่ขึ้นได้เลยค่ะ